ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับอ่าลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Top Up นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกิดดีเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า ODIN Valhalla นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะเรียกได้ว่ามากึ่งกึ่งกาชาความเกลือของเกมนี้แบบเป็นอะไรที่ผมมองว่าแม่งสุดแล้วนะครับก็คือการ craft อาวุธนั่นเองนะครับเผื่อใครไม่รู้เนาะเราสามารถไปดูที่ตัวของเปอร์เซ็นต์ในเกมได้ว่าเฮ้ยเปอร์เซ็นต์ในเกมเนี่ยแต่ละ ตัวเนี่ยมันมีโอกาสติดโอกาสแตกเท่าไหร่นะครับก็คือไปที่มุมบนสามขีดใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่สร้างไอเทมนะครับสังเกตว่ามันจะมีทางด้านซ้ายมือด้านล่างสามารถกดดูอัตราได้ว่าเฮ้ยอัตราแต่ละอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเปิดกาชาใช่ไหมอ่ะเราสามารถดูได้ว่าเลสีทองออกคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เปอร์ใช่ไหมครับการรวมเศษใช่ไหมจากสีม่วงเป็นสีทองก็มีโอกาสติดแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็แม้แต่การ craft item ซึ่งวันนี้คุณเดียโบจะมาทำการ craft ดาบเทพตัวนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นสีม่วง tier สูงสุดแล้วนั่นเองนะครับเราอย่าไปหวังกับสีทองกับสีส้มตอนนี้เลยนะครับเอาสีม่วงให้มันรอดก่อนนะครับซึ่งอัตราติดตัวชิ้นส่วนตัวนี้นะครับที่เป็นแบบแปรในการทำเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสแตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอโอกาสแตก แปดสิบ โอกาสติด ยี่สิบ ซึ่งคุณเดียโบแตกแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ craft ดาบตัวนี้ก็แตกแล้วนะครับล่าสุดคือไป craft แหวนเว้ยเครื่องประดับแม่งก็แตกอีกนะครับแหวนเนี่ยเออแม่งก็แตกอีกเหมือนกันอันนี้เพราะฉะนั้นคือบอกได้เลยว่าเกมเนี้ยค่อนข้างเกลือเหมือนกันนะครับเผอิญว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย มาเชียร์ให้ทำดาบตัวนี้แต่ผมบอกคุณเดโบว่าเฮ้ยไม่ต้องรีบก็ได้อะไรประมาณนั้นแต่คุณเดโบว่าเฮ้ยคุณภูมิ ตัวของคนจีนกับอินโดเขามีแล้วไงเออมันมีหลายคนแล้วอ่ะเราต้องจัดแล้วใช่ไหมล่าสุดตัวของเซิร์ฟเวอร์ศูนย์สี่นะครับเป็นสายเดียวกันกับคุณเดียโบแต่ว่าเป็นดาบโล่เขา craft ติดเออแล้วมันขึ้นตัวของหน้าโลกแล้วแบบเอ้ยคุณภูมิต้องจัดแล้วว่ะคือเขา craft ตัวนี้ติดนะครับเป็นตัวของสายดาบโล่ top tier เหมือนกันเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าตกตกแล้วเนี่ยแค่ชิ้นเนี้ยก็ตกตกแสนกว่าเพชรแล้วนะครับเรียกได้ว่าคือถ้าแตกคือเรียกได้ว่าคุยกันแล้วว่าแม่งรอลินเนตดีกว่าว่ะอะไรประมาณนี้เลยนะเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่า ขอกำลังใจหน่อยนะครับขอกำลังใจหน่อยแล้วกันนะครับมา ฮัลโหลสวัสดีครับคุณเนโบ
ครับผม
มาวันนี้คุณเนโบ craft เองเลย
มา
ของแท้ไม่มีตีล่อทั้งนั้น
นี่ครับสองเมตรไปสร้างสดๆร้อนๆสร้างเกินไปเลย เอาไว้นะ
เนี่ยหลับหลับตาไหมเนี่ย
ไม่มี ไม่มีล่ำเลล่ำไรนะผม
เดี๋ยวผมหลับตาก่อน
สร้างอะนะ เอ้ย
ยังไง ยังไง ไอ้เหี้ยติดอยู่เพื่อนมันยังให้เล่น
โอ้ย
ถึงจะสำเร็จแต่ ขายไม่ได้อ่ะมันเอ้ยใช่ไหมเอ้ยมันขายได้ป่ะครับ
ใช่ใช่เอ้าขายได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันไม่มีผูกมัดวะลอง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 
ขายได้ขายได้
เออปกติมันต้องสำเร็จยิ่งใหญ่ดิ ใช่ไหม
อ่าขายได้ครับ
อุ้ยขายได้ไอ้เหี้ย
โอเค
เฮ้ย
แต่แต่ใครจะขาย
เออ บวกสี่ครับบวกสี่บวกสี่
เออบวกสี่
ไอ้เหี้ยเกือบได้เลิกเล่นแล้วเพื่อน
โอเคเอาลุ้นเรามาลุ้นอันนี้แหละ
วะ อ่ะอันเนี้ยไอ้สีทองเนี่ยคือมีโอกาสที่จะตีติดนะครับแล้วก็บวกห้าถึงบวกหกคือมันจะขึ้นสองขั้นเนาะเพราะฉะนั้นตีที่แบบ อ่าปลอดภัยคือเราขึ้นบวกสี่ก่อนแล้วถ้ามันติดธรรมดาก็แค่บวกห้าแต่ถ้ามันติดอีกขั้นหนึ่งก็กลายเป็นบวกหกเลย ค่อนข้างคุ้มกว่า
ไปครับ
ยังไงมันก็ติดแหละแต่มันติดบวกไหนแค่นั้นเอง
โอ้ห้าโอเค
ไอ้เหี้ยบวกห้า อ้าวยังได้อยู่อ่ะเราก็มาดู damage หน่อย อ่ะบวกสิบจริงด้วยแสดงว่าเยอะกว่า
อ่าเปรียบเทียบ ใช
แต่ว่ามั่นได้แบบตัวของแม่นยำมาหกเลยไงก็คือถือว่าเยอะกว่าตั้งแต่แรกแล้วโอ้ถ้าติดบวกถ้าติดบวกหกอ่ะมันจะได้แม่นยำอีกอันหนึ่งไง แต่ก็ถือว่ายังเยอะกว่าอยู่ดีบวกมาเจ็ดนี่คือเยอะมากนะติดตั้งโอ้ลืมรีออฟด้วย
เรารีเป็น ลองรีเป็นพวกพลังโจมตี
ความเร็ว
กับแม่นยำแรงความแม่นยำแรงกระแทกเอาเป็น
อืม
สีทองไปเลยครับ ลองดู
เอาสักสีม่วงไหมโจมตีอ่ะผมว่า มีโอกาสติดอยู่นะเออถ้าสีทองนี้น่าจะเหงาอยู่นะ
น่าจะเหงาอยู่ใช่ไหมครับ
เออน่าจะเหงาอ่ะเอาสักสีม่วง
อ่าโอเค
โอ้พลังโจมตีโอ้โห แสดงว่าที่จิ้งจกตกใส่หัวผม ผมออกไปเที่ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมละ
ไม่ไม่ใช่คุณเดโวแล้วน่าจะเป็นกูแล้วตอนเนี้ย ไม่เป็นกูแล้วตอนเนี้ย
<chuckles>
เออ
โอ้ย
ผมต้องลุ้นๆแล้ว
นี่เดี๋ยว ไก่ออฟเฮียนี่อีกก็ได้อีกหลายตังค์อยู่ครับ
อุ้ยแรงกระแทกหกเปอร์เซ็นต์
อ่าแม่นยำแรงกระแทกครับ ก็ตีติดลมครับได้อยู่
อ่ะบวกสามร้อยเก้าสิบห้าคือถ้ามันติดบวกหกอ่ะ
แล้วกูไอ้ดาบอยู่นะเนี่ย
เออแม่งบั๊กอีก
<chuckles> เออติดบวกหกน่าจะดีกว่านี้ครับ
แต่ว่ามันมีที่ลดออฟป่ะครับหรือว่าไม่มี
มีมีครับเฮ้ยทำไมผมเป็นขวานวะ มึงหลอนอะไรเนี่ย <chuckles>
น่าน่าจะบั๊กนะ เปลี่ยนมาก็โอ้
อืม
รู้เรื่องอยู่แต่ติดบวกห้ากับบวกแปดแต่ว่าเอ้ยเราล่อบวกเก้าเลยไหมเพราะว่ามันขายไม่ได้แล้วก็ถ้ามันติดบวกเก้ามันต้องเอาไปเข้าคอลเลกชันใช่ไหมยังไงก็ทำที่อะไรไม่ได้อยู่ดียกเว้นเอาไปใช้
อ๋ออืม ใช่ครับเรานี่เลยครับ ถ้าจะซื้ออะไรเนี่ยเราจะบวกนะครับไหนๆเราก็
อู้
มึงขายมึงขายใครเนี่ย
อู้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 หยุดเลย
<chuckles>
ไม่ถ้ามันถ้ามันติดบวกสิบมันก็
เราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีแล้ว
ใช่ ไอ้เหี้ย
ละลายครับละลายของ
บวกแปดเอ้ยแต่มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วมันเอาเข้าคอลเลกชันไม่ได้ไงบวกแปดอ่ะมันขายก็ไม่ได้ไง
ใช่ครับ ใช่
ยังไงก็ต้องตีอยู่แล้ว
ไม่สวย อืมแม่นยำแรงกระแทกแต่ โหห้าสิบเหรอ สวยงามครับถือว่าปิดจ็อบไปครับ
<laughs> เกือบเกือบได้เลิกเล่นแล้วแม่งถ้าตีไม่ติดอีกกูไล่ฆ่าคนอีกหมั่นไส้ โอ้โห
อืม
คือ ถือว่าใช้ได้อยู่ ผมผมคิดว่าเฮียเกือบไปลินเนตแล้วเราเอออย่างน้อยก็อีกประมาณ
อืมคือถ้าติดถ้าถ้าถ้าไม่ติดนี่คือเลิกนะแล้วเดี๋ยวไปไล่ฆ่าคนละ <chuckles> ถ้าไม่ติด
สิบเอ็ดวันอะ เออ โหมันถึงขนาดไม่ติดมันถึงขนาดเลิกเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้คุณเดโบ ให้ร้าน GameStation กดมาแปดหมื่นใช่ไหมครับ แล้วก็กดเองอีกประมาณสี่พันอีกสี่แพ็คอะ
ใช่ครับ
แล้วก็แบบก่อนจากหน้านั้นอีกนะ อืม
ก่อนหน้านั้นอีกแปดหมื่น
คือเฮี้ยมึงแพงเลอะเทอะเลยอะ จนนั่งคุยกันว่าถังซาน ไอตัว เอ็ม เอ็ม โอ ที่เราเล่นกันคือมันก็ของราคานี้แหละ แต่อันนั้นมันติดร้อยเปอร์ไง ไอที่อันนี้คือมึงเลอะเทอะเลยเพื่อน
ใช่ครับ เกินไปอ่ะผมว่าเนี้ย ผมพูดเลยนะไอ้ไม่รู้นะผมว่าแม่งเกินไปหน่อยวะ
อืม
ขนาดเราคับติดนะเรายังเรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่ง ดาบเล่มนี้แม่งก็ หลายตังค์อยู่อ่ะ
ก็เกินอยู่นะ damage เพิ่มขึ้นเจ็ด
เกินแสนอ่ะ
เออ
เออ
ถือว่าเอาเรื่องอยู่ เอ้ยเฮียอยากบวกหกแต่มันก็แบบรอรอรอหินรีดีกว่าผมว่า
โอ้
คือผม
เออรอหินลีผมว่า
เป็นผมนี่ผมผมจะไม่ทะลึ่งตีสดแล้วอะไอ้เหี้ยของอย่างเงี้ยติดบวกห้าก็เยี่ยมยอดแล้วเพื่อน
ทำไมนะ แต่คีคีแตกบ่อยอยู่นะครับเพราะมันบวกตาคี
อ๋อ อันเก่าไม่มีใช่ไหม
คี
อูเออว่ะ
ใช่อันนี้คีคีแบบ
เชด ถือว่าถ้าเทียบกับอันเก่าก็บวกอัตราแม่นจาก ห้ามาเป็นหก
ใช่แล้วก็ได้อัตราคีเพิ่มได้ความแม่นยำแรงกระแทกตรงนี้เพิ่มมาเจ็ดอันเก่าไม่มี
อืม อ๋อ damage เพิ่มเจ็ดหน่วย
ใช่แล้วเราก็ รวมๆแล้วมันดีกว่าเลยครับ
ผมว่า ผมว่ารีหาเป็น damage pure เลยไหม เพราะว่าแม่นยำแรงกระแทกเราฟาดใครก็แทบจะล้มทุกรอบอยู่แล้วอะมันไม่มีต้านทานไง
อืมผมขอดูแป๊บนะ
เออเพราะเพราะเพราะเราถ้าเรา craft damage มันได้
แม่นยำแรง
damage เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่อะ
อืมแม่นยำแรงกระแทก
อยู่ข้างบนเลยครับ
อ่าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
เรามีสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้นะเท่าไหนไหนก็ลองรีก็ได้ครับ
มันมันตันที่เท่าไหร่อ่ะไอตัวของ ของโจมตีอ่ะ
โจมตีน่าได้ประมาณสามสี่ไอ้ยประมาณสามผมว่า
ห้า
ถ้า
อืม
ถ้าจะเอานะ
เออเพราะว่าผมว่าถ้ามันไม่มีตัวแม่นยำอ่ะเอาแม่งเป็นโจมตีไปเลย เพราะว่า damage ตอนนี้เราเพิ่มขึ้นเจ็ดใช่ไหมถ้าเราเพิ่มขึ้นอีกสักสามมันก็สิบอะไรอย่างงี้ไง
อืมมันจะดูมันจะดูเยอะหน่อยใช่ไหมครับ
เออมันจะดูเยอะอ่ะไอ้เหี้ยแม่นยำแรงกระแทกมันก็แบบ ผมเห็นคุณเดโมฟาดใครก็ติดหมดอ่ะ เออ เฮ้ยมันมีแม่นยำระยะใกล้อยู่นี่ผมเพิ่งเห็นไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 
อ่าโจมตีสี่อุ้ยเกือบตัน
อ้าวไอ้เหี้ยโอ้โหเกือบตันเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นแม่งมีแม่นยำระยะใกล้โอ้โห
อ่า
แล้วเราได้สีม่วงมาด้วยเวรจริง
อ่าดีไปแล้ว
ๆเออ damage สี่โอ้โหเพิ่มมาประมาณสิบเอ็ดหน่วย คือแรงขึ้นเยอะอะ แต่ก็ ตอนแรกผมนึกว่ามีแม่นยำระยะใกล้ไงไม่งั้นให้เลือกละ
เออผมไม่ได้ดูเหมือนกัน
เออแต่แม่งได้เกือบตันมาแล้วไง
เฮ้ยไอพี่กูกูเป็น กูเป็นดาบอะเนี่ย
<laughs> แม่งขวานตัดไม้กูเฉย ฮัลโหล
เฮ้ยขวานโง่มาก
skin ทอง เพิ่มขึ้นสองพันห้าแค่ดาบ
หรือว่ามันบั๊กที่ skin วะ
ผมว่าน่าจะ bug ที่ skin นะ เพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่ามัน bug
มันไปใส่เป็นออตานี้เลย โอ้จบน่าจะออกต้องออกเกมเข้าใหม่มั้งแต่ผมว่าไม่น่าใช่ตอนนี้
เออ ใครจะออกอะไอ้เหี้ย
สองแปดสองแปดเลยอ่ะ
โอ้ย
อืม
อ่ะเขาสองเก้าแล้วเอาโหมึงยังไงนี่ สองเก้า
เดี๋ยวรอก่อนครับ
เดี๋ยว
ค่อยมีกำลังใจเราเรามีนี่อยู่เราเรามีแปนแปนประดับม่วงเดี๋ยวเราต่อประดับม่วง
เอ้ยยังมีแฟนประดับม่วงอยู่เขามีกำลังใจเล่นหน่อย
เออเราต่อประดับม่วง ไป เขาอย่างชั่วหน่อยออกทองไหมออกออกออกทองไหม
อุ้ยได้สีแดงหกเหลี่ยม
<chuckles>
เปิดเลยผ่านเล่นเลย
ไอ้เหี้ย
ถือว่าหนักอยู่
ถือว่าโอเคครับ success ครับ
เออน่าจะล้านหนึ่งแล้วแหละกับไอ้เหี้ยอาดาบชิ้นเดียวเนี่ยบวกอีกหนึ่งแสนบาทเนี่ย
อืม
แต่แม่งโหดจริงนะคือถ้าเล่นเรื่อยๆมันไม่มีปัญหาหรอกแต่สำหรับ คนที่เขาอยากทำตอนแรกอะเนาะแล้วต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีคนเดียโบทำคนแรกนะไอ้เหี้ยมีก่อนหน้านั้นอีกไม่รู้กี่คนนะดูอันดับโลกได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบ ไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะอันดับเนี่ย
เนี่ยครับตั้งแต่หนึ่งอ่ะ ถึงสิบเจ็ดอ่ะน่าจะมีทุกคนอ่ะ <chuckles> น่าจะมีทุกคนอ่ะคนแล้วคนไทยทั้งนั้นเลยนะเนี่ยคนไทยเออคนไทยทั้งนั้นเลยนะ
เออ ใช่ แล้วก็คือคนไทยด้วยนะเออ
ตึงๆทั้งนั้นเลยครับ
เพราะฉะนั้นก็คือมีคนตึงกว่าเราก่อนหน้านั้นแล้วและเขาอาจจะซื้อราคาแพงกว่าเราอีกด้วยซ้ำ
นะ
ในช่วงแรก
ใช่
ๆถือว่าสีสันเล็กๆน้อยๆครับแต่ถ้าแตกนี่เลิกเล่นจริงนะเอาจริงเฮียมึงเพอเจอร์เกินอ่ะ
เลิกจริงครับแตกเลิกจริง
ไอ้เฮียราคาอาวุธแสนหนึ่งแล้วมึงตีแตกอ่ะ
แตกเลิกเลย
โอเคถือว่า complete แล้วครับ
แตกคือเลิกเล่น
นะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณคุณเดียโบที่ให้อัดคลิปวิดีโอด้วยเดี๋ยวรอบหน้าเปิดกาชานะคุณเดียโบเปิดกาชาเองเลยเออผมนั่งดูเออมันมีมันมีเหมือนสีเขียวป่ะอ๋อไม่ใช่เป็นสีแดง
เอางั้นเลย
อ่าเป็นเป็นสีขาวถ้ามันได้อีกอันนึงจะได้แม่นยำไง
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราจากลากันแค่นี้ละกันเนาะก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ต้อง
subscribe แล้วก็อยากให้คุณเดียโบทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาแล้วกันแต่ว่าพักก่อนช่วงนี้นะครับ <laughs> พักก่อนแล้วกันเจอกันครับสวัสดีครับ